หนูน้อยอยากกินอะไรจ๊ะสวัสดีค่ะหนูอยากกินเฟรนช์ฟรายทุกคนทำได้ไหมสุดยอดหนูจะรอนะ ได้เลยฉันชอบกินเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลด์ที่สุดฉันมีเฟรนช์ฟรายแช่แข็งสำเร็จรูปอยู่พอดีแกะถุง โอ้ขอโทษค่ะคุณย่าเดี๋ยวหนูเอาออกให้ เออ เขายังชั่ว เฮ้อร็อกซี่เธอต้องระวังกว่านี้นะ เข้าใจแล้วค่ะคุณย่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่ฉันต้องการกระทะแต่ประสบการณ์ล่าสุดของฉันกับกระทะมันคือความล้มเหลวอ่ะฉันต้องหาวิธีใหม่ โอ้ใช่แล้วมาทำมันฝรั่งทอดในเครื่องปิ้งขนมปังดีกว่า วิธีนี้ปลอดภัยแน่ฮะแค่ต้องรอนิดหน่อย โอ้ยมีแค่เด็กน้อยที่คิดได้แบบนี้เท่านั้นแหละเอาล่ะฉันต้องปอกเปลือกมันฝรั่ง สมบูรณ์แบบทีนี้ใช้เครื่องมือพิเศษหั่นมันฝรั่งให้เป็นชั้นบางๆ เยี่ยมมาก จากนั้นเอาแผ่นมันฝรั่ง 2-3 ชิ้นมารวมกันแล้วก็ม้วน และทีนี้ก็ใช้ไม้เสียบ เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ทอดในน้ำมันร้อนๆ ใส่ลงไปในน้ำมันเลยแล้วก็รอจนมันกลายเป็นสีเหลืองทอง ต้องทอดอีกนิดหน่อย อ๋อใช่แล้ว เฮ้ยจะเอาที่ขูดของฉันไปไหนเอาคืนมานะ เชฟอย่าขี้เหนียวนักสิเอามาให้ย่า อ๋อ ใจกว้างหน่อย มันเป็นของย่าแล้วทีนี้มาขูดมันฝรั่งกัน เยี่ยมมาก ใส่แป้งเล็กน้อย ไข่หนึ่งฟอง และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และเราจะได้แป้งมันฝรั่ง ทีนี้ย่าต้องการแม่พิมพ์ ย่าจะใช้แบบรูปหัวใจเพราะอาหารทุกจานของย่าทำจากความรัก ใส่แป้งมันฝรั่งลงไปในแม่พิมพ์ ใช่แล้ว ทำหัวใจ 2-3 ดวงเอาแม่พิมพ์ออกและเอาไปเข้าเตาอบกัน โอ้ร็อกซี่เฟรนช์ฟรายของเธอไหม้แล้วดูสิ โอ้จริงด้วยคุณย่าต้องรีบเอามันออกแล้วเออไม่นะมันฝรั่งไหม้หมดเลยเออแย่ที่สุด ทำยังไงดีอะใครจะกินได้ ต้องคิดอะไรสักอย่างใช่แล้วใช้ขนมปังดีกว่า แค่ไม่กี่ชิ้นก็พอ เอาล่ะหั่นขนมปังเป็นแท่งเล็กๆ หั่นอีกใช่แล้ว เรียบร้อย จากนั้น ก็เอามาใส่ในกล่อง สุดยอด หวังว่าโคลอี้จะแยกความแตกต่างจากมันฝรั่งจริงไม่ออก และฉันจะราดซอสลงไปด้วย ฉันมีน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ มันอร่อยมาก ราดลงไปบนเฟรนช์ฟรายของฉันกันเลย และก็โรยลูกกวาดนัท คุณย่าหยุดก่อนดูสิหนูคิดอะไรได้ นี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย โอ้จ้าร็อกซี่เธอทำได้ดีมากแพนเค้กมันฝรั่งของย่าก็เสร็จแล้ว เอามาใส่จานกัน ใช่แล้วล่ะ และจากนั้นก็ใช้ซอสมะเขือเทศวาดรูปหัวใจ โอ้สวยงาม เจ้าซอสมะเขือเทศของย่าไปไหนเอาคืนมานะ ไม่ นี่สำหรับที่ขูดราดซอสมะเขือเทศที่เฟรนช์ฟรายเรียบร้อย ทีนี้โคลอี้ก็ลองได้แล้ว กินให้อร่อย โอ้โหเฟรนช์ฟรายเยอะมากเลยอะหนูอยากเริ่มจากอันที่เป็นหัวใจน่ารักน่ารัก เอาล่ะมาลองกันเถอะ ก็เฉยๆอะ ทีนี้หนูอยากลองเฟรนช์ฟรายเสียบไม้ รสชาติจะเป็นยังไง ว้าว โอ้กรอบจังเลย อร่อยเหลือเชื่อ หนูชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะ เฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลด์เหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เฟรนช์ฟรายด้วยซ้ำมันคือขนมปังราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่แล้วก็ลูกกวาดนัทอร่อยจุงหนูชอบนะร็อกซี่พี่ชนะ เย้ชัยชนะครั้งแรกเป็นของฉันคุณย่าสนับสนุนฉันเสมอเลย และครั้งนี้หนูอยากได้เครื่องดื่มหนูมั่นใจว่าทุกคนต้องทำได้งั้นก็มาเริ่มกันเลย ร็อกซี่อยากเห็นกลเด็ดไหมจ๊ะตะกร้าผลไม้และผลเบอร์รี่จะกลายเป็นจานผลไม้ที่สวยงามพร้อมไหมนี่ไง สำเร็จสมบูรณ์แบบเป็นไปได้ไงอะ ใช่แล้วย่าของเธอคือแม่มดเอาสเปรย์แช่แข็งมาฉีด ไหนไหน โอ้อย่าฉีดผิดฝั่งโอ้ แว่นตาย่ามันเป็นน้ำแข็งมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้นั่นเชฟหรือเปล่า ช่วยย่าด้วยหรือว่าเป็นร็อกซี่นะโอ้เชฟนั่นเอง อย่าขอโทษจ้า ย่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เอาละ หันสเปรย์ไปให้ถูกทางแล้วก็ฉีด ทีนี้ผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ก็ถูกแช่แข็งจากนั้นเอาแก้วออกมา วางที่ขูดและก็ขูดผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ ใส่แล้ว อีกนิดหนึ่ง พอมันแข็งก็เลยขูดได้สะดวกเยี่ยมมาก สุดยอด ทีนี้ก็เติมน้ำลงไป และเรา จะได้น้ำแข็งจากผลไม้จริงๆ โคลอี้ต้องชอบสิ่งนี้เชฟ คิดจะทำอะไรจ๊ะ ฉันมีไอเดียที่น่าทึ่ง ฉันต้องการเชคเกอร์เทหมากฝรั่งจากเครื่องลงไป หมากฝรั่งงั้นเหรอทำเครื่องดื่มจากหมากฝรั่งได้ยังไงนะ ไม่เข้าใจเลยต้องลองหน่อยโอ้ทำไมมันแข็งขนาดนี้ขนาดฟันปลอมของย่ายังหลุดออกมาใครจะกินได้ เอาหมากฝรั่งออกไปแล้วก็เอาฟันปลอมกลับเข้าไป โอ้ยยิ้มสวยอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นเรื่องที่ตลกที่สุดฉันเคยเห็นเลย หมากฝรั่งไม่ใช่แค่ส่วนผสมอย่างเดียว เราจะเทน้ำเชื่อมรสแบล็คเบอร์รี่ลงไปเยอะๆใส่ลงไปเลยและจากนั้นก็มีผงสีเงินอีก มันจะทำให้น้ำเงางามอย่างเหลือเชื่อ และทีนี้ก็ใส่น้ำแข็ง และก็แน่นอนเทน้ำด้วย ที่เหลือก็แค่เขย่าให้เข้ากัน เราต้องรักษาจังหวะ เปิดฝา กลิ่นหอมจนน่าทึ่ง ใส่ในเครื่องกดหมากฝรั่ง และที่เหลือแค่ตกแต่งด้วยร่มค็อกเทล และก็หลอดดูด เรียบร้อย โอ้บราโวเชฟบราโว ใส่เยลลี่ลงไปในเครื่องปั่น เพิ่มสไปรท์ ใส่ลงไปเลยเยอะๆเยี่ยมมาก จากนั้นก็เปิดเครื่องปั่น โอ้ลืมเลยลืมปิดฝา ไม่เป็นไรหรอกมันยังก็อร่อยอยู่ดีแหละ เอาล่ะฉันเจอแก้วรูปหมี เทเครื่องดื่มของฉันลงไป ใส่ลงไปเลย โอ้ดูสิสวยแค่ไหน ใส่หลอดเสร็จแล้วโคลอีรีบลองเร็วเข้า กินให้อร่อยนะ อ๋อ มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลยอะหนูอยากเริ่มจากแก้วหมีน่ารักน่ารักมาลองกัน อร่อยจังเลยแล้วก็เครื่องดื่มสีสันสดใส รสชาติจะเป็นยังไงนะ เจ๋งมากหนูให้ไลค์ เหลือเชื่อ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้โห น้ำเยอะจังเลยแล้วก็แวววาวสวยด้วยอ่ะต้องลอง อร่อยจุง หนูไม่รู้ซ้ำว่าจะเลือกใครดีงานทุกคนชนะ โอ้อย่าดีใจจัง น้องสาวขอบคุณนะดีใจอ่ะ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรายังมีตอนใหม่ๆที่น่าสนใจรอเธออีกมากมายแล้วเจอกัน